สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการ Export ไฟล์จากโปรแกรม Premiere Pro นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการ Export แบบให้เพื่อนๆสามารถกำหนดขนาดไฟล์ของเราได้เนี่ย บางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะอยากกำหนดขนาดไฟล์ของเราเนี่ยแบบอยากจะได้สัก5เมก8เมก10เมกอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะ Export ไปให้คนตรวจงานของเราเนี่ยได้ตรวจงานแค่คร่าวๆก่อน หรือเราอยากจะ Export ไปเพื่อเก็บไว้ดูหรือเพื่อส่งไลน์หรือเพื่อที่เราจะเอาไปทำอะไรก็ช่างนะ แต่เราจะมากำหนดขนาดของไฟล์เนี่ยให้ขนาดของไฟล์เนี่ยมันได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับทั้งหมดจะทำไงเดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นการ Export ไฟล์เนี่ยแบบสมมติเพื่อนๆตัดงานเสร็จแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่อยาก Export เป็น Master ที่จะเป็นความละเอียดหรือขนาดไฟล์แบบสมบูรณ์อ่ะมันก็สมบูรณ์นั่นแหละแต่หมายถึงว่าบางทีเนี่ยสมมติเพื่อนๆมีช่อง YouTube จะต้องส่งงานให้อัพช่อง YouTube เนี่ยมันก็จะต้องเป็นอีกไฟล์หนึ่งที่เราจะ Export เข้า YouTube กันเป็นปกติ อันนั้นก็จะเป็นไฟล์ใหญ่ขนาดมันก็จะใหญ่ของมันตามขนาดความยาวหรือตามที่เราตั้งไว้ อันนั้นมันก็ปกติ แต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการสมมุติผมไม่แน่ใจว่าในไลน์เนี่ยความต้องการของมันเป็นยังไงนะแต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้คลิปที่เราทำเสร็จนี้เนี่ยขนาดของไฟล์ที่ Export มาเนี่ยไม่เกิน 10 เมกสมมุติไม่อยากให้มันเกิน 10 เมกเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนใช่ไหมผมก็จะมาสอนแบบพวก Export ให้ขนาดไม่เกินเท่าไหร่ แล้วก็มันยังสามารถพอที่จะดูรู้เรื่องได้นะโดยที่ไม่ใช่ภาพมันจะแตกหมดเลยดูอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเรา Export ตามขนาดที่เราต้องการแล้วเนี่ยแต่ภาพมันยังดูรู้เรื่องแต่วิธีที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเอาวิธีที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับเอาไฟล์ที่จะ Export จากที่ผมจะสอนในคลิปนี้เนี่ยไปอัพเข้า YouTube หรือไปอัพเพื่อเผยแพร่ตามช่องหรือไปอัพอะไรก็ช่างนะมันไม่เหมาะกับวิธีที่เราจะเอาไปอัพเผยแพร่ตามช่องตามสื่อต่างๆอะไรพวกนี้นะมันแค่เอาไว้เช็คงานคร่าวๆเฉยๆนะสำหรับผมเนี่ยที่ผมทำวิธีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยผมต้องการไฟล์เล็กจริงๆเนี่ยเพื่อที่จะส่งผ่านไลน์หรือเพื่อที่จะอัพเข้า Google Drive เนี่ยเพื่อที่ให้มันเร็วแล้วก็ส่งให้คนดูเนี่ยเขาก็ดูผ่านมือถือหรือบางคนเนี่ยเช็คงานแบบเช็คคร่าวๆผ่านมือถือที่ไม่ได้มาเช็คจากจอใหญ่ๆเนี่ยเขาก็อาจจะเช็คเพื่อแบบเพื่อดูคร่าวๆดูภาพรวมอะไรเงี้ยก็จะดูผ่านมือถือเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้อง Export ไฟล์ขนาดใหญ่หรือขนาดปกติให้เขาดูก็ได้นะเพื่อที่ความรวดเร็วนั่นเองนะแล้วก็เพื่อที่เวลาส่งไลน์เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะกด play ได้เลยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละถ้าเกิดเราส่งไลน์นะโดยที่ขนาดมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะวิธีการทำเนี่ยก็คือง่ายมากๆเพื่อนๆก็คือตัดงานให้เสร็จเรียบร้อยของเพื่อนๆปกติเนี่ยตัดงานเสร็จเรียบร้อยแล้วสมมติอันเนี้ยเพื่อนๆวางเสียง หลาย track วางภาพหลาย track หลายลายอะไรเงี้ยปกติเลยนะ แต่ผมเอาแค่เป็นวิดีโอมาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผม Export ออกมาแล้วนั่นเองนะ แต่อันนี้ผมเอาเข้ามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นวิดีโอที่กำลังตัดงานอยู่เนี่ยแต่ตัดเสร็จแล้วนะที่มีวางภาพซ้อนๆหลายลายวางเสียงอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาวิธีนั้นก็ได้ โดยที่ให้เพื่อนๆทำการ mark in out ปกตินั่นแหละ หรือสำหรับบางคนผมไม่แน่ใจว่า mark in mark out ไหมนะตอน export นะ แต่สำหรับผมผมจะ mark out ตลอด ผมก็จะเอาเส้น playhead เนี่ยไว้หลังสุดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับมา 1 เฟรม แล้วก็กดตัว O ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการ mark ผมจะ mark งี้ทุกครั้งก่อน export นะอ่ะเอา mute ออกอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูคร่าวๆเลย ก็ให้เพื่อนทำการ mark ไว้อย่างนี้สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ mark ก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจนะสำหรับผมผม mark ทุกครั้งก็กด Ctrl M เพื่อที่จะ export ได้เลยนะอ่ะพอกด Ctrl M ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น export setting ใช่ไหมไอ้ตรงนี้แหละสำคัญก็ให้เพื่อนๆมาตั้งในส่วนของ format ให้เป็น H264 นะ H264 เนี่ยมันก็จะเป็น codec ที่นิยมนั่นแหละอ่ะแล้วก็ preset อ่ะเราเข้ามาตั้งในส่วนของ preset เลยก็ได้นะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสมากเนี่ยเอาแค่ 720 ก็ได้นะ แบบหมายถึง resolution มันอะเอาแค่ 720 ก็ได้ หรือจะ 1080 ก็ได้ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าขนาด 720 ตัวเลข 720 หรือตัวเลข 1080 เนี่ยไม่มีผลกับขนาดนะ ไม่มีผลกับขนาดไฟล์ อันนี้เพื่อนๆจำไว้นะ ไม่มีผลตัวเลขเนี่ย resolution เนี่ยที่เป็น 720 1080 หรือแม้กระทั่ง 4K ก็ช่างเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขบอกขนาด หมายถึงว่าบอก resolution ของตัวไฟล์นั้นเฉยๆนะ ว่ามันมี resolution เท่าไหร่อ่ะมันมีความละเอียดเท่าไหร่เออมันมีความละเอียดเท่าไหร่แค่นั้นเอง แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าขนาดเท่านี้แล้วตัวขนาดของไฟล์เนี่ยจะใหญ่ตามไม่ได้เกี่ยวกันเสมอไปนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสมากเนี่ยถ้าเกิดส่งผ่านไลน์เนี่ยเราเอาแค่ 720 ก็ได้ หรือมาเลือก YouTube ตรงนี้ 720 หรือจะเลือก YouTube 1080 1080 ตรงนี้ก็ได้อะหรือใครไม่อยากเลือก preset เนี่ยเราก็มาตั้งเองก็ได้อะสมมติผมมาตั้งเองเป็น 1280 แล้วก็อ่ะผมเอานี้ออกแล้วก็ 720 ผมจะเอาขนาดแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเอานี้ออกก็จะเป็นขนาด 1280คูณ720 แค่นี้ อันนี้ก็คือจะเป็นขนาดความกว้างกับความสูงของความละเอียดวิดีโอที่เราจะ Export นะตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลักคร่าวๆของการ Export ปกติทั่วไปนะ สิ่งสำคัญเลยของในคลิปนี้นะครับ ก็คือมาที่ target bitrate ตรงนี้นะ คือสิ่งที่สำคัญนะ ตอนนี้ของเพื่อนๆจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ให้เพื่อนๆลองเลื่อนไปทางซ้ายมือก็คือลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย เพื่อนๆลองลดแล้วลองปล่อยดู จะเห็นได้ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า 30 เมกใช่ไหมมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ export ออกไปแล้วเนี่ยขนาดของเพื่อนๆจะเท่าไหร่เห็นไหมเพื่อนๆลองเลื่อนดู ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนยิ่งสูงเนี่ยมันจะมีผลกับขนาดของไฟล์ อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าไอตัว 720 1080 2160 อะไรพวกนั้นนะคือ resolution ของไฟล์ความละเอียดของไฟล์เนี่ยไม่มีผลกับขนาดของไฟล์นะไม่มีผล ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนตรงนี้ลงเนี่ยมันก็จะมีผลอย่างชัดเจน อันเนี้ย bitrate เนี่ยมีผลอย่างเดียวกับขนาดเลย แล้วเพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าเราควรจะเลื่อนลงไปที่เท่าไหร่ใช่ไหมจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแค่พอดูได้อะเอาแค่ดูเฉยๆนะ 1.5 เนี่ยหรือ 1 เนี่ยเอาแค่ 1 เนี่ยตรงเนี้ยยังพอดูได้แค่1เนี่ยเพื่อนๆพิมพ์ไปแค่ 1 อย่างเงี้ยถ้าเกิดเรา export ไปเลยเนี่ยขนาดเนี่ยมันจะ5เมกเองเพราะว่าคลิปของผมมันไม่ยาวด้วยแหละถ้าเกิดยิ่งยาวมันก็ยิ่งใหญ่นะอันนี้คือปกติอยู่แล้วยิ่งขนาดคลิปวิดีโอยาวหรือยิ่งงานของเพื่อนเนี่ยมีจำนวนที่มีขนาดความยาวของงานที่ 5 นาที 10 นาที 20 นาทีเงี้ยมันก็จะยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆแต่ของผมเนี่ยมันมีแค่ 30 กว่าวิเองถ้าเกิดผมเลือก1เนี่ยแค่1เมกเนี่ยมันก็จะขนาดแค่5เมกเองอันนี้1เมกหมายถึงว่า1เมกของความละเอียดของ bitrate อ่ะของ bitrate วิดีโอตัวนี้เนี่ยเอาแค่1เนี่ยมันก็สามารถดูรู้เรื่องแล้วผมบอกอย่างนี้ดีกว่าหรือจะเอาสัก 1.5 หรือ 2 เนี่ยก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆลองใส่ไปแล้วสมมุติ 1.5 และไอ้ขนาดนี้มันเพิ่มเนี่ยมันยังอยู่ในขนาดที่เพื่อนๆพอรับได้ตรงเนี้ยขนาดไฟล์เนี่ยสมมุติโดน request มาเฮ้ยน้องพี่อยากได้แบบไฟล์เล็กๆอ่ะขนาดไม่เกิน10เมกอันเนี้ยคือไม่เกินอย่างเงี้ยคือไม่เกิน10เมก อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ export ไปให้เขาดูได้ อันนี้คือผมต้องแนะนำอย่างละเอียดนะเพราะว่าบางคนเนี่ยไปสับสนว่าแบบอุ้ย HD Full HD 4K อย่างเงี้ยมันจะใหญ่ไหมไอ้พวกขนาดพวกนั้นอ่ะมันไม่มีผลนะขนาดที่มีผลจริงๆคือ bitrate แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าถ้า 1 มันก็ยังสามารถพอดูรู้เรื่องอาจจะผม export ไปให้เพื่อนๆดูเลยก็ได้ว่า1เนี่ยจะดูรู้เรื่องไหม1ก็คือ1เมกตรงนี้นะมันสามารถลดลงกว่านี้ได้ไหมผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองดูอ่ะมันยังลดลงไปได้ถึง 0.19 เนี่ยก็คือถ้าเกิดเรา export วิดีโอนี้ออกไปเนี่ยขนาดของไฟล์วิดีโอที่เราจะได้เนี่ยแค่2เมกเอง <laughs> ซึ่งผมคิดว่าน้อยไปไอ้190เนี่ยอันนี้ก็คือแค่190ยังไม่ถึงเมกอ่ะ 190K อ่ะประมาณ 190K ประมาณนั้นแต่ผมคิดว่าพิมพ์ไปที่1เนี่ยผมคิดว่าน่าจะกำลังดีพอดูได้พอเราลดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆควรลดเลยเนี่ยก็คือเสียงอันนี้คือส่วนของภาพใช่ไหมวิดีโอแล้วเราก็มาที่แถบ Audio มาที่แถบ Audio เนี่ยสิ่งที่ลดได้ก็คือ bitrate ของเสียงเหมือนกันให้เพื่อนเลื่อนลงมาเสียงก็จะมี bitrate ของมัน bitrate เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ที่320ใช่ไหม320เนี่ยถามว่าดีไหมมันสูงสุดแต่มันคือ codec ของเสียงเนี่ยมันเป็นแค่ codec AAC เนี่ยมันสามารถตั้งได้แค่นี้ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเปลี่ยน codec เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันตั้งได้อีกไหมเห็นไหมมันก็ตั้งได้อีกมันก็แล้วแต่ codec แต่ codec นี้เนี่ย AAC เนี่ยมันก็จะเป็น codec ที่ค่อนข้างบีบอัดเยอะแล้วก็ถามว่า320ของเสียงเนี่ยมันก็คือดีแล้วอ่ะมันก็คือดีแล้วอ่ะเราก็สามารถลดมันไปได้อีกแล้วก็ลดไปจำนวนตัวเลขไหนใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอีกว่าเราควรจะลดไปถึงตัวเลขไหนที่มันยังฟังรู้เรื่องแล้วก็เสียงไม่ได้แย่จนเกินไปผมให้เพื่อนๆตั้งมาที่128เพื่อนๆจำค่าพวกนี้เอาไว้นะค่าพวกนี้ค่อนข้างสำคัญ128เนี่ยยังเป็นเสียงที่ยังฟังได้ดีอ่ะโดยที่แบบหูเราแบบไม่ได้รู้สึกแย่อ่ะผมว่า128เนี่ยค่าเนี้ยโอเคหมายถึงว่าโอเคสำหรับส่ง ดูไฟล์เฉยๆนะ อันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะ Export เข้า YouTube เนี่ยเพื่อนๆทำตามคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ Export เข้า YouTube ทำตามคลิปนี้ไม่ได้เลยนะ ไปดูคลิปอื่นของผมนะที่ผมเคยทำสอนไปแล้ว พวกนั้นละเอียดมาก อันนี้ก็คือ Export เพื่อที่กำหนดขนาดไฟล์ให้เล็กแค่นั้นนะในคลิปนี้นะสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามานะว่าอยากได้ไฟล์เล็กๆ ให้เพื่อนๆเลือกมาที่ 128 ได้เลยอ่ะพอเลือก 128 เนี่ยมันก็จะลดตรงนี้ไปอีกนะ ขนาดของไฟล์ถ้าเกิดความยาวของคลิปเยอะนะ มันก็จะช่วยลดแต่ความยาวคลิปของผมเนี่ยมันไม่เยอะไงมันอาจจะลดไปแหละ แต่ไอตัวนี้เนี่ยมันยังอยู่ในจำนวน 5 เมกอาจจะเป็น 5.1 ก็ได้แต่มันไม่ขึ้นไงมันอาจจะไม่ขึ้น แต่มันมีผลถ้าเกิดไฟล์ของเพื่อนๆเนี่ยยาวมากๆ ตรงนี้มีผลแน่นอนในเรื่องของเสียงนะ ปรับแค่ 128 แล้วก็ของภาพเนี่ยปรับไปที่ 1 ก็พอ แล้วเดี๋ยวเราลอง Export ดูอ่ะเดี๋ยวผมตั้งที่อยู่เก็บไฟล์นี้ก่อน ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า test แล้วกันนะ test 1แล้วกันอ่ะ test 01 กด save แล้วก็ผมจะกด export ไปเลยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าไฟล์นี้เนี่ยมันยังพอดูได้ไหมอ่ะเราก็พับอันนี้ไป มาที่ไฟล์ที่เรา export มานะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะ ต้นฉบับที่เราเอาไปทำมาเมื่อกี้นี้นี่แหละ แต่คือไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ Export อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเรามากำหนดขนาด เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าขนาดมันเล็กมาก เพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ย5 เมกแล้ว แล้วก็ไอตัวด้านล่างอันนี้คือต้นฉบับที่ผมเอาเข้าไปทำนะ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เรา Export มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะชัดไม่ชัดนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะพอดูได้นั่นแหละ อ่ะ เราลอง double click ดูเลย เห็นไหม มันยังชัดอยู่ มันไม่ได้แบบว่าโหยชัดคมกริบนะ เพราะว่าเราลด bitrate มันมาเยอะมาก แต่ถามว่ามันดูรู้เรื่องไหมอ่ะ play ไปเรื่อยๆ มันดูรู้เรื่องเลยนะ มันดูรู้เรื่องเลย อันนี้ผมดูในจอที่เป็น 4K ด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูในมือถือเนี่ย สมมุติบางคนเนี่ย เราต้องการส่งไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปให้แค่เช็คงานคร่าวๆเนี่ย มันดูรู้เรื่องเลยนะ แต่ถามว่ามันคมไหม มันไม่ได้คมอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยขนาดแค่ 5 เมกเพื่อนๆ อย่าไปหวัง เพราะว่าเราไม่ได้เอาไฟล์นี้เนี่ยไปอัพใน YouTube อยู่แล้วใช่ไหม เห็นไหม มันแค่ 5 เมกอะเทียบกับไอตัวที่ต้นฉบับที่ผม Export มาก็คือไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ play ให้ดูก็ได้ไอตัวนี้ผมเอามา Export เสร็จเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยที่ผมเอาไว้อัพเข้า YouTube นะ เดี๋ยวผมลากมาใส่ให้ดู เห็นไหมความคมเนี่ยมันต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ผมทำมาเพื่อที่ Export เข้า YouTube ความคมชัดเนี่ยมันต่างกันอ่ะไอตัวนี้ด้วยขนาดด้วยแหละที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่ามันลด bitrate มาเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ถามว่าดูได้ไหมมันดูได้แน่นอน อันนี้ก็คือ bitrate แค่1เองนะ bitrate แค่1อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู bitrate สักอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอ่ะเราก็มาลองเลือก bitrate สัก เดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้เป็น 1920 แล้วก็ 1080 จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเพิ่มตัวเลขตรงนี้ไปเนี่ยไอขนาดของไฟล์เนี่ยไม่เพิ่มนะ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าไอตัวเลขนี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยเกี่ยวกับขนาดของไฟล์นะ เพื่อนๆจะตั้ง 4K ไปก็ได้นะ แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆตั้ง 4K เนี่ยขนาดมันใหญ่จริง แต่ความละเอียดที่ใส่ให้ไปเนี่ยสมมุติเราเลือกความละเอียด bitrate มันไปแค่1เนี่ยเหมือนกับภาพมันถูกขยายอะแต่ bitrate มันน้อยอะทำให้ภาพมันจะแตกแมากๆเอาแบบอธิบายง่ายๆแล้วกันนะ อันนี้ถ้าเกิดผมเนี่ย export ไปเป็น Full HD เนี่ย 1920 คูณ 1080 เนี่ย แล้วก็ bitrate แค่ 1 เนี่ย มันก็จะยิ่งแตกมากๆถ้าผมตั้งไว้แค่สัก 2 แล้วกันสัก 2เห็นไหมขนาดมันก็จะเพิ่มมาที่ 9 เมกแล้วเสียงเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ที่ 128นี่แหละ เพราะว่า 128 เนี่ยมันถือว่าโอเคแล้ว โอเคหมายถึงแค่เช็คงานนะ เช็คงานอ่ะโอเคแล้ว แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อ ผมจะตั้งเป็น test 2แล้วกัน 02แล้วก็ export ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะ test 2ออกมาแล้ว 9 เมกเห็นไหมขนาดมันก็คือขนาดเดียวกันกับที่โปรแกรมมันคำนวณได้นั่นแหละ โปรแกรมมันก็จะแค่คำนวณคร่าวๆนะ บางทีมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆหรอกว่าขนาดออกมาจะเท่าไหร่ แต่คือมันก็ได้คร่าวๆอ่ะเอาให้เราได้แบบได้พอรู้อ่ะเราก็ลอง double click play ขึ้นมาเห็นไหมขนาดแค่2เนี่ยความคมชัดนี่คือผมคิดว่าค่อนข้างคมเลยนะ ค่อนข้างใช้ได้เลยอ่ะด้วยขนาดแค่9เมกอ่ะเพื่อนๆ ขนาดไฟล์แค่9เมกดูได้เลยอ่ะดูได้ดูดีเลยอ่ะผมว่าดูดีเลยอ่ะดูดีเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับตั้งค่าของเพื่อนๆดูนะสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ เกี่ยวกับเราจะ Export ยังไงให้ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่ Export ยังไงให้ไฟล์เท่านั้นเท่านี้ Export ยังไงให้เอาแค่5เมก10เมก20เมก Export อะไรอย่างเงี้ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่าปัจจัยที่ทำให้ขนาดมันใหญ่เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็หลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดอีกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยพวกอาจจะ นามสกุลไหมนามสกุลเกี่ยวไหมด้วย4K ขนาดความละเอียดของวิดีโอเกี่ยวไหมอะไรเงี้ยอธิบายอีกนิดนึงดีกว่าว่าถ้าเกิดคำว่า 4K บางทีเนี่ยเราต้องดูบริบทของคนพูดด้วย ถ้าเกิดพูดคำว่า 4K หรือพูดคำว่า Full HD เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆพูดในขณะที่สมมุติเรากำลังตั้งค่ากล้องอยู่ ค่ากล้องเนี่ยถ้าเกิดเราพูดคำว่า 4K หรือ Full HD ตอนเราตั้งค่ากล้องเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกขนาดเป็น 4K เนี่ยสำหรับการตั้งค่ากล้องเนี่ยไอ้ 4K นี้เนี่ยมันก็จะไปมีผลกับส่วนอื่นๆ ในการตั้งค่ากล้องตัวนั้นๆนะอันนั้นหมายถึงว่าจะอธิบายว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็น 4K เนี่ยแล้ว bitrate เนี่ยมันก็อาจจะกำหนดมาแล้ว สมมุติถ้าเกิดเราเลือกในกล้องนะสมมุติถ้าเกิดเราตั้งค่ากล้องอยู่เนี่ยเราพูดในบริบทการตั้งค่ากล้อง เราเลือกขนาดที่เป็น 4K เนี่ยกล้องตัวนั้นเนี่ยมันก็จะกำหนดมาให้เป็น bitrate สมมติ bitrate ที่100เมกอันนี้ของ 4K นะอันนี้ผมจะอธิบายเรื่องที่ว่าทำไมบางคนถึงบอกว่าขนาด 4K หรือ Full HD เนี่ยมีผลกับขนาดของไฟล์ ก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดกันคนละบริบทไง สมมุติถ้าเกิดพูดในบริบทของการ Export ไฟล์อย่างเงี้ยเราตั้ง 4K หรือเราตั้ง resolution ไหนเนี่ยมันจะไม่มีผลกับขนาดของไฟล์ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่ากล้องอยู่ แล้วเรามาเลือก 4K เนี่ยขนาดไฟล์มันก็จะใหญ่ เพราะว่าไอ้คำว่า 4K ของการตั้งค่ากล้องเนี่ยมันรวมไปถึง bitrate ด้วย ซึ่งไอ้ bitrate เนี่ยมันถูกตั้งให้อยู่ในสมมุติ 4K ของกล้องตัวนี้เนี่ย bitrate ที่ 100 แล้วถ้าเกิดเราเลือกค่ามาที่ Full HD เนี่ย bitrate ตัวของ Full HD เนี่ยมันก็น้อยกว่า bitrate ของ 4K เพราะว่าเขาล็อกค่า bitrate มาให้แต่ละขนาดเนี่ยเท่านั้นเท่านี้นะคำว่า 4K หรือคำว่า Full HD เนี่ยมันถึงมีผลกับขนาดของไฟล์นั่นเองนะ อันนี้แบบพูดแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับบางคนเนี่ยถ้าเกิดตั้งค่ากล้องเป็นหรือตั้งค่าพวก bitrate รู้เรื่อง bitrate codec พวกนี้เพื่อนๆก็จะเข้าใจที่ผมพูดนี่แหละ แต่ถ้าเกิดคนที่เพิ่งเริ่มมาดูหรือเพิ่งเริ่มมาตัดต่อเพิ่งเริ่มมาเรียนรู้เรื่องไฟล์เนี่ยก็อาจจะยังงงๆอยู่นะว่าแล้วเราควรจะดูยังไงเราควรจะคำนึงตรงไหนแล้วอะไรคือปัจจัยที่สำคัญอะไรของมันบอกตรงนี้เลยนะครับว่าปัจจัยของขนาดไฟล์วิดีโอเนี่ยก็คือ bitrate แค่นั้นเองนะเพื่อนๆจำไว้แค่ว่า bitrate ส่วนไอตัวอื่นถ้าเกิดเราเลือก resolution อื่นแล้วเนี่ยมันไม่มีผลกับขนาดนั่นเพราะว่ามันอาจจะตั้งค่าเป็น preset ของตัวไฟล์ขนาดนั้นๆไว้แล้วว่าให้ bitrate เนี่ยมันมีผลกับขนาดนั้นๆอะไรประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับเผื่อถ้าเกิดใครยังสงสัยอะไรอีกนะหรือยังงงอะไรอีกเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ดีกว่าไว้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นภาษาพิมพ์แล้วกันนะผมมานั่งพูดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันหลายๆอย่างมันก็เก่งนะแล้วมันก็นึกไม่ออกว่าจะต้องพูดว่าอะไรจะอธิบายว่าอะไรนะก็ไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆงงจริงเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้หรือใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ